สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับน้องโฮมอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องโฮมอยู่ที่
โรงแรม มิลเลนเนียมฮิลตันแบงคอก
ใช่คร
ไปักันเลย
บ
ชั้นสิบห้าจ้า ไปเลย
กดไม่ได้
<laughs>
บัตร
เร็ว ไปเลยลูก
ทำไงเหรอ
หนึ่งห้าศูนย์แปด
ไม่รู้ค่ะ
ไอ้ยะ
ว้าว
ไป
พี่เข้ามาของมาเลย
ตุ้ง
วิวจากห้องน้องโฮมเจคะมีเรือด้วย
โอ้โห สวยไหมครับ
สวยครับ
โอเค สวยมากไหม
สวยมาก
โอ้โห เรือเยอะมากเลยอ่ะ แต่คนนี้กลัว <laughs> ไม่ยอมไปนั่งตรงนั้นน่ะ ไปนั่งตรงนู้นสิลูก
ไม่กลัว
กลัวอะไรก็ไม่รู้ กลัววิวสวย
เกลือจะตกไปหรือเปล่า
ๆ มันไม่ตกครับลูก มันเป็นกระจกใส อ่าเดี๋ยวเราจะวิ่ง
ว่า
ไม่ใช่วิ่ง เดี๋ยวเราจะลงไปดูสระว่ายน้ำกันดีกว่า
พอน้องโฮมดูจากตรงนี้มันเหมือนว่ามันไม่มีกระจกอ่ะ
รอ มันใสมากเลยเหรอลูก
ใช่พอลองจับมันมีกระจกพอลอง
ไหนจับดิ เออ มันไม่น่ากลัวซะหน่อย
แต่พอน้องโฮมมองจากตรงนี้มันเหมือนว่ามันไม่มี
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลงไปดูสระว่ายน้ำกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้ะ อ๋อ น้องโฮมมากิน
ช็อกโกแลตนิ้วนิ้ว
เฮอร์ชี่ วันนี้หนึ่งแถมหนึ่งด้วย
แต่มันไม่ก่อน
ไปไหน
ให้มัน
ปล่อยป้าจ่ายตังไป
มันนี่จะ
อะไรครับ อะไรอยากกินโมจิเนาะดูโมจินี่ <laughs> ตัวอะไรอ่ะ <laughs> โหไม่เอา ไปไปเอาไอติมหนูอ่ะ หนูไป ไม่จับลูกปะ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยครับผม อ้วนวันนี้แหละ มาแล้ว คนอยากไปเล่นน้ำ <laughs> อยากเล่นน้ำแบบสุดๆ ไม่กินอะไรเลย อ่า เดี๋ยวเราจะเดินกลับโรงแรมค่ะ ได้มาว่ายน้ำแล้วค่ะ หอมเลยคนเนี้ย หอมสุดๆ หาที่นั่งไหมลูก
แถวนี้แหละ
หนูไปนั่งตรงเก้าอี้เลย เก้าอี้ข้างนอกเลยเอ้ย ดีไหมนู่นทางนู้นล่มแล้วน่ะ โอ้โห โอ้โห พร้อม โอ้แมสเมิร์นไม่ถอดแล้ว แมสเมิร์นไม่ถอดแล้ว เฮ้ย วิวดีมาก
ใส่เก้าอี้เหรอลูก มันลึกนะ
ไม่
หันมาหน่อยลูก เย้ สบายไหม โอ้ยนั่นคนเดียวเลย เดินดูดิ โอ้โห นอนด้วย <laughs> นอนเลยเหรอ <laughs> วิวเจ้าแม่น้ำเจ้าพระยา
อย่างเย็นอ่ะ
คนนี้นี่นอนแล้ว นอนแล้ว ลงแล้วจ้า โอ้โห เย็นมาก โอ้ตรงนี้เย็นมาก เพราะว่าอยู่ในร่มอ่ะ เฮ้ย เอาไง ตีแรงเกินไปอะลูก อย่าอมน้ำนะ ไหนน้องโฮมไปเดินยืน ยืนเล่นสระเด็กให้เพื่อนๆดูสิลูก
ฮะ
ไหนขึ้นไปดิ ขึ้นไปเล่นสระเด็กให้เพื่อนดู ไหนเดินให้เพื่อนดูดิ
ตึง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 
เร็วครับ ขึ้นไปเดินเร็ว
จึงจึง
อ่า ไหนเดินดิ เฮ้ย อย่ารอดไปดิ
อยากรอด
ไปตรงนู้นได้ลูก เดินขึ้นไปตรงนู้นลูกไป
อยากรอด
เร็วครับ
ตรงนี้ละกัน
อ่า ตรงนี้เหรอ อ้าว คุณแม่ตกแล้ว ตกน้ำแล้ว เอ้ย
ว้าวตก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 
ตรงเก้าอี้วางนะคะ เป็น เป็นแบบ เด็กเล่นได้เลย เพราะว่ามันเตี้ยมาก ไหนน้องโฮมขึ้นไปสิลูก
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
ต้องขึ้นตรงหนู
ไหน ไปแล้ว ไปไปไปเดิน เต้นบนฟ้าเลย เต้นหน่อย เอาเอา ท่าอะไรนะ เฮ้ย โอ้โห มีเด็กนอนแล้วหนึ่งคน <laughs> โอ้โห นอนสบาย ดูวิว โอ้โห ไม่แคร์สื่อใดๆ <laughs> ตอนนี้เรามาไอคอนสยามอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ เฮ้ย ตัวเล็กวิ่งไปนู่นแล้ว ดูสิว่า เฮ้ย ระวังรถ ไม่เล่นนะ ไม่เล่นแบบนี้นะลูก ไม่เล่นนะ เดี๋ยวรถเห็นไหม
ดินเนอร์อร่อยๆกับวิวสวยๆครับผม แล้วก็ฟังเพลงเพราะๆไปด้วยเลย แล้วก็กลับมาดูวิวที่ห้อง แล้วก็นอนหลับฝันดี บ๊ายบายสำหรับวันนี้จ้ะ พรุ่งนี้ตื่นเช้าว่ายน้ำแน่นอน
มาแล้วค่ะ ลงสระว่ายน้ำรอบเช้า
โอ้
<laughs>
ปะ
รอบเช้า
ครูตอนที่เราที่ครูสอนเล่นน้ำมาเขาให้ทำผม
วันนี้ทางนี้ร่ม ทางนู้นมีแดด <laughs> เฮ้ย
หนาวอ่ะ
เอ้ย หนาวเปล่า
ไม่หนาวเลย
พี่โมเปล่า
เฮ้ยมาช่วยด้วย
กะไว้ว่าเล่นหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะรีบขึ้นไปอาบน้ำ แล้วก็ไปเบรคฟาสต์ อาหารเช้าที่นี่ขึ้นชื่อมาก เราจะถ่ายให้ดูว่ามีอะไรกินบ้าง โอ้โห ดูพ่อลูก พ่อลูก <laughs> ปล่อยให้เล่นไปก่อนนะคะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ไปอ่ะเฮ้ยมาได้ด้วยมาได้ด้วยเฮ้ยมาได้ด้วย
<laughs> เข้ามาในร่มดีกว่า
เฮ้ย
ไปลงเข้ามาในร่มเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วนั่นไหนนั่นไหน
ตรงนี้ก็มีในร่มนะคะ ก็ดีนะ มีส่วนที่เป็นในร่มให้ให้เด็กเล่นได้ตอนที่แบบแดดร้อนๆนะคะ เท่ากับว่าเล่นได้ตลอดเวลาเลย
ครับครับ
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
ขึ้นไม่ได้
ไป เรากำลังจะลงไปกินอาหารเช้ากันครับ
ติ๊กติ๊ก
<laughs> อาหารเช้าอยู่ที่ล็อบบี้เลย วิวตอนเช้าก็สวยเหมือนเดิม Nice view
คุณแม่
ครับ มาดูกันค่ะว่าอาหารมีอะไรบ้าง อันนี้โซนขนมปัง โอ้โห โซนขนมปัง เราอยู่ที่ตรงนี้เลยไหม ก็จะจัดมีเป็นจานๆไว้เลย ค่ะ
ไม่เกะกะเขาลูก
ผมอยากเอาเลยครับ
ร้านนี้คืออะไรหรอ
โอ้
บานาน่านะ
ไก่ลมควัน
แต่เขาไม่ชอบนะ
นีโน่ไม่ได้ชอบป่ะ
แฮม
เอาไปอย่างละนิดนิดก่อนลูก
เบคอนอยู่ไหน
แต่บ้านนี้คืออะไร
เอาไปลูก นี่ตัว นี่น่าจะเผ็ดนะไม่น่ากินเยอะ
ไส้กรอกไหนต้องมีเบคอนบ้างแหละ
นี่นี่เบคอนแต่เบคอนเยอะ
ใช่ไหมเนี่ยเบคอนน้องโฮม
เอาไหมเอาไหมลูก
ไม่เอาเกี่ยวเกี่ยวมันคือนี่คืออะไรเหรอ
อันนี้คือแฮม
แฮมอีกแล้ว
เบคอนนะลูกอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่
อ่าเบคอนไม่เอาเหรอลูก
ไข่ต้มมาเปล่า
ผมก็ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
กินไข่ต้มซีพี
ไข่คุกเอาเปล่า
เนี่ยไข่เนี่ยไงน้องโฮม
เอาแค่นี้พอละ
เดี๋ยวค่อยตักให้
โอเค
เอาซอสซอส
เออเออ
เออเออเออ
อันนี้โซนไข
ไข่
่
ไข่เอาเปล่า
ลูกเอาไข่ดาวหรือเอาไข่กวนหรือเอาไข่ต้ม ฮะ อ่ายังไม่หมดไปอีกฝั่งนี้อีก ฝั่งนี้เป็นอะไรน่าจะเป็นโจ๊กอะไรอย่างงี้ก๋วยเตี๋ยวนะคะ โจ๊กก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าเนาะ
นี่ก๋วยเตี๋ยว นี่ก๋วยเตี๋ยว ข้าวต้มข้าวต้ม
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ข้าว
โจ๊ก ข้าว
ตอนนี้การนี่คืออะไร
ปลาท่องโก
ปลาท่องโกลูก
ไง ที่คุณแม่อยากกินอ่ะ
เอาอะไรไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปตักก่อนนะคะ
Millennium Hilton Bangkok.
ด้านนอกก็มี แต่ว่าเรานั่งข้างในเพราะว่าเราร้อน เดี๋ยวคุณแม่ไปไปตักให้นะ
แนะนำของน้องโฮมอ่ะ
โอเค
น้องกินอันไหนชี้เดี๋ยวแม่ไปตักให้
อันนี้
อันนี้เหรอ
<laughs>
แล้วก็ปลาท่องโก
ไปบ้างลูก โอ้โหโอ้โห
อืม
ลูกครับ เอาปังโกะไปใกล้ๆ ไม่เคยกินเลยครับปังโกะอยู่บ้าน <laughs> เรากินที่โรงแรมเหรอลูก เป็นไงบ้างบอกเพื่อนๆ
อร่อย
ไหนวันนี้น้องกินอะไรบ้างลูก บอกสิครับ ไข่
ไข่เบคอนแฮม
แล้วก็
ซอสมะเขือเทศกับเบคอน
ครับ แล้วก็ปลาทั้งโกด้วย จิ้มนมด้วย โอ้โห โอ้โห ไป คุณป้าเหรอ คุณป้ากินไข่มากเลย <laughs> นี่ไส้กรอกด้วย อันนี้ของคุณแม่นะคะ ยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวคุณแม่ต้องไปตักสลัดด้วย เอาไปกินก่อนนะ
นี้เราจะกลับบ้านก่อนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามให้น้องโฮมด้วยนะครับ และเดี๋ยวจะพาไปเพื่อนไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะ
แล้วค่อยมาดูกันนะคะ บ๊ายบาย